สวัสดีค่ะ วันนี้ยายต้อยไปซื้อของมานะคะ ไปซื้อของมาตุนไว้ ขี่ไปคนหลาย เยอะแยะมากมายค่ะ เอามาตุนไว้ค่ะ ใส่ตู้เย็น สงสัยสิได้เสียบตู้เย็นสองใบแล้ววันนี้ เห็ด ฟังข่าว ฟังข่าวมื้อนี้ยายต้อยใส่หูฟัง ฟังข่าวไปนำ เว้าไปนำเด้อพี่น้อง โอ้ย ข่าวคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คือเป็นตาเงิดตางอแท้เนาะ เบิ่งเอาเด้อประเทศชาติบ้านเฮา ไปซื้อ มื้อนี้ฉันไปซื้ออันกางเกงให้หลานสี่โต ซื้อสี่โตให้หลานใส่เล่นสงกรานต์พี่น้อง เบิ่งดู ไปซื้อแต่ยูนิโคลโตแพงๆ โตละ 300 400 ไปซื้ออันนี้โตละ 100 ยายต้อยเอามาสี่โต เนาะ ซื้อส่งให้หลานใส่เล่นสงกรานต์ เดี๋ยวสิไปซัก ใส่อยู่หน้าบ้าน ใส่ส่งให้หลานสี่โต คักเนาะ คักเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง ยายต้อยไปหาซื้อของ เอามื้อนี้เธอฟังข่าวหยัง คุยกันกับหมู่อยู่ต่างประเทศพี่น้อง โอ้ย ใกล้สิสงกรานต์แล้ว อีหยังสิเกิดก็ให้มันเกิดโลด อันนี้หมูสับกินสองคนกับหลาน ซื้อบักแตงมาสิตำแตง สิตำบักแตงพี่น้อง มื้อนี้ยายต้อยกับเบิ่งข่าวบ้านกกอกกัน กรุ๊ปอยู่ จะเป็นหยังเป็นหยัง โอ้ย ปวดประสาทนำ ไปซื้อของ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทอง พรุ่งนี้ก็วันสงกรานต์ ให้พบเจอแต่ความสุข สิ่งดีๆ ขอให้เข้ามา สิ่งใดไม่ดี สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ออกจากบ้านเมืองเราไป ให้บ้านเมืองเรามีแต่ความร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ